ดูรายการกีฬาบ้าง ดูฟุตบอล ผมยอมรับตามตรงเลยว่าผมไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลเลย เข้าใจนะว่ามีฝั่งละสิบเอ็ดคน แย่งไอ้ลูกกลมๆที่สูบลมทำจากหนังและมีลมข้างในกิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมาเพื่อให้ไปเข้าประตูอีกฝั่งโอเคเข้าใจแค่นี้แต่กติกาฟุตบอลซับซ้อนกว่านั้น คือมันจะต้องมีการล้ำหน้ามีการนู่นนี่ซึ่งยังไงคือล้ำหน้าวะล้ำหน้าคือยังไงวะกูก็เห็นมึงแย่งกันชุลมุนและที่สำคัญมึงจำได้ยังไงว่าใครเป็นใครเพราะตัวเท่ามดวิ่งกันยัวเยียเลย ก็ต้องอาศัยฟังผู้ประกาศอธิบาย ซึ่งการพากย์บอล ไม่ได้ต้องใช้ประโยคอะไรมากมายมีอยู่สองประโยคคือแหมกับโอ้โห แม่ตอนนี้ตอนแรกเลี้ยงมานะครับตอนแรกส่งมาตอนแรกส่งให้ตอนแหลตอนแรกส่งมาตอนแรกโอ้แม่แล้วก็มาครับโอ้ อ่าแล้วครับทุนแม่เลี้ยงมาแล้วครับตอนแรกเลี้ยงมาแล้วมาโอ้พลาดไปได้นะครับแม่น่าเสียดายนะโอ้โห ตอนแรกทุ่มมาแล้วครับโอ้โหแม่มาเลี้ยงมาแล้วครับโอ้โหแม่โอ้โหยิงแล้วโอ้โหแม่ เฮียไม่รู้เรื่องเลย มีแต่แม่ก็โอ้โหแล้วก็อารมณ์มึงล้วนๆไอตอนเล็กมันเป็นญาติมึงเรื่องไงทำไมต้องใส่อารมณ์วะ บอกกูดีๆก็ได้ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงโอ้โหแม่โอ้โหโอ้โหแม่แม่โอ้โหเยี่ย ไม่รู้เรื่องเลย ยิ่งเข้าใจยากๆอยู่มองก็ยิ่งไม่ทันแก่แล้วสายตาก็ไม่ดีคนแม่งก็เยอะมึงจะแหมแหมโอ้โหทำไม ไอในจอเนี่ยมีแต่แหมกับโอ้โหไอคนดูบอลเนี่ยมีสองคำเหมือนกันคือแม่งกับเฮีย แม่งเอ้ยเฮียตอนเล่นแม่งเฮียแม่งยิงทำไมแม่งมันยิงงี้วะแม่งเลี้ยงไม่เฮียเอ้ยไอในจอแม่โอ้แล้วก็ตอนเล่นแล้วแม่งไอ้เฮียแม่โอ้ย เปลี่ยน ไม่ดู